สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับอ่าวันนี้เราจะมาอยู่กันในวิชา หน้าที่พลเมืองนะครับอ่า มาอยู่กับ Teacher เบนซ์นะครับ หรือว่า Teacher วันชัยอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน่วยที่สามนะครับ เรื่อง เอ่อ หน่วยที่สามนะครับ พออยู่พอกินนะครับ เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ่าเราจะมาอยู่ในหนังสือหน้าที่สี่สิบสี่นะครับ ในหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่ โดยวิชาพลเมืองอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอ่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ว่าท่าน ทรงมีพระราชดำรัสนะครับชี้แนวทาง อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับ คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปชมกันเลยครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมาบ่อยครั้ง ซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจจะเข้าใจผิดเพี้ยนไปกันบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังกันครับ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงดำริขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประสบนิกรชาวไทยมาเป็นเวลามากกว่า สามสิบ ปี โดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ คือ การยึดทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง มีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำครับ
สามห่วงสองเงื่อนไข ได้แก่ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสิน จัยเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ สาม ภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงสามประการดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบเพื่อนำความรู้มาพิจารณา เชื่อมโยงกันเพื่อเป็นปัจจัยวางแผนและความระมัดระวัง สอง เงื่อนไขคุณธรรม เรียกว่าคุณธรรม ประกอบด้วย มีความแข็งแรงในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติในชีวิต
สำหรับการจัดสรรพื้นที่ในเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ สามสิบ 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 สิบ โดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเป็นการเก็บน้ำในฤดูฝน และใช้เพาะปลูกในฤดูแล้งเลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง ปลูกข้าวในฤดูฝนเพื่อเป็นอาหารในครัวเรือนตลอดปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สาม ใช้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เป็นต้น เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน เหลือก็นำไปจำหน่าย และ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และโรงเรือนอื่นๆ
ประการที่สำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง พอมีพอกิน ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่บ้าน ปลูกผลไม้ไว้หลังบ้าน สองถึงสาม ต้น พอที่จะมีไว้กินเองในครัวเรือน หากเหลือจึงนำไปขาย สอง พออยู่พอใช้ ทำให้บ้านน่าอยู่ ปราศจากสารเคมีและกลิ่นเหม็น ใช้แต่ของที่มาจากธรรมชาติ ถ้าทำได้แบบนี้รายจ่ายในครัวเรือนจะลดลง สุขภาพจะดีขึ้น สาม พออกพอใจ เราต้องรู้จักพอ รู้จักประมาณตน ไม่ใคร่อยากได้อยากมีอย่างผู้อื่น เพราะเราจะหลงติดกับวัตถุ ปัญญาจะไม่เกิด เศรษฐกิจพอเพียงจะสำเร็จได้ด้วยดี มาจากความพอดีของตนเองนะคะ
อ่าจบไปแล้วครับเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู หน้าที่สี่สิบห้านะครับอ่าหน้าที่สี่สิบห้านะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ อ่าเป็นกิจกรรมให้นักเรียนอ่านนะครับ ให้นักเรียนอ่านบุคคลต้นแบบนะครับอ่าแล้วตอบคำถาม บุคคลต้นแบบนะครับในศูนย์วงฉิมนะครับอ่าเอ่อบุคคลต้นแบบนะครับได้กำเนิด ดำเนินชีวิตนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ่าอันนี้ teacher จะให้พวกเราอ่านนะครับแล้ว teacher มีวิดีโอเกี่ยวกับในศูนย์นะครับมาให้ดูด้วยให้ชมนะครับ ทั้งอ่านได้แล้วก็ ชมจากวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
บันทึกไทย
อ่าอันนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับนายสุนนะครับที่ท่านทำจริงนะครับเรื่องจริงนะครับอ่า กับในหนังสือนะครับคือเรื่องเดียวกันครับไปชมกันเลยครับ
บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากสุนวงศิมบุคคลต้นแบบด้านการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คุณสุนวงศิมชาวสวนผลไม้อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ปราชญ์ชาวบ้านผู้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต จนสามารถพลิกวิกฤตทางการเกษตรสู่ความพอเพียงอย่างยั่งยืน
เศรษฐกิจพอเพียงทำพออยู่พอกิน เหลือก็แจกจ่ายเหลือจะแจกจ่ายถึงขาย ทำความพอเพียงให้เกิดขึ้นในหัวใจก่อน พอเกิดขึ้นในหัวใจแล้วก็มาสู่การปฏิบัติ
ด้วยความเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน คุณสุนวงศิมจึงนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยการแปรรูปทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่พลิกชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งตนเองและชุมชนได้สำเร็จ
ก็ทุกอย่างนะ ไอ้ที่เห็นเห็นอยู่นี่นะที่เห็นเห็นอยู่บริเวณรอบๆเนี่ยเราก็ปลูกเพื่อจำหน่าย เสร็จแล้วตอนหลังเราเราก็แซมไม้ไปสารพัดเนี่ยเราจะมีเนี่ยอย่างนี้ต้นนี้ก็คือพริก ต้นนี้ก็คือพริก เสร็จแล้วเราจะแซมไปทุกอย่างของที่กินได้คือว่าเรามีโครงการของเราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ แต่เราไม่เน้นมากไม่เน้นมากอย่างละเล็กละน้อยทำเพื่อพอกิน เราก็แจกจ่ายเพื่อนบ้าน
ความพอเพียงนำมาซึ่งความสุข ดังเช่น คุณสุนวงซิม ที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย พร้อมทั้งถ่ายทอดความรู้สู่คนในชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชน ให้กลายเป็นชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป ไทยเบฟขอบันทึก สุนวงซิม บุคคลต้นแบบด้านการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อ่านะครับอันนี้ก็เป็น ผู้นะครับบุคคลต้นแบบ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ่า จะเห็นว่า นะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับด้วยตนเองเลยนะครับโดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงของเรานั่นเองนะครับอ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบสี่นะครับ หน้าถัดไปเลยนะครับหน้าหกสิบสี่ ก็ ลักษณะนี้ครับข้อที่หนึ่งครับนายสุนวงศ์ฉิมนะครับ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร โอ้โหเมื่อกี้เราดูคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าใครจะอ่านก็ได้นะครับได้สองแบบเลยข้อที่สองนายสุนวงศ์ฉิมนะครับได้ถ่ายทอดความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมใดบ้างโอ้โหเยอะมากเลย ผลของการข้อสามนะครับผลของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทำให้นายสุนได้รับผลดีอย่างไรโอ้โหง่ายมาก อ่ามาดูข้อสองใหญ่นะครับให้นักเรียนเขียนวิธีการ ใช้สิ่งของนะครับที่ กำหนด ให้อย่างประหยัดนะครับอพอประมาณ นะครับมาดูข้อหนึ่งนะครับอย่างเช่น สองจุดหนึ่ง การใช้กระดาษ อ่าการใช้กระดาษ การใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ เราจะใช้อย่างไรให้ประหยัดที่สุด อ่า เราจะใช้อย่างไรให้ประหยัดที่สุด บางคนก็บอกว่า แบ่งครึ่งใช้ให้เพื่อนใช้หรือว่าใช้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังอ่าอันนี้เป็นวิธีการประหยัด อ่าเป็นคร่าวๆโอเคหน้าที่สี่สิบหกนะครับ หน้าที่สี่สิบเจ็ด อ่าให้นักเรียนนะครับเสนอแนวทางนะครับการปฏิบัติตนนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยที่เราทำได้อ่าตัวเราสามารถทำได้ด้วย มาหนึ่ง วิธีนะครับอ่าเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจแล้วถ้าปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นนะครับ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ง่ายมากเลยหน้าสี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หน้าที่สี่สิบห้า แล้วก็หน้าที่สี่สิบห้านะครับเป็นแบบฝึกหัดสิบข้อ อ่าเป็นแบบฝึกหัดสิบข้อนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสิบข้อนะครับ โดยการแรงเงา อ่านให้ดีๆนะครับแล้วก็ดูคำตอบ ย้อนย้อนหลังไปนะครับสามารถดูคำตอบในหนังสือได้นะครับอ่าข้อนี้เดี๋ยวเชื่อจะให้คะแนนพวกเราด้วยนะครับสิบข้อนะครับ สิบข้อสิบคะแนนนะครับ โอเคนะครับในสัปดาห์นี้ที่เชเบนก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับหน้าที่สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้านะครับอ่าเจอกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ